ลานบ้านยามเย็นค่ำ แสงสุดท้ายของวันกำลังจะหมดไป
หลานเอ้ย ยามแลงค่ำนี้ บรรยากาศเงียบสงัด ยายสิเล่านิทานที่ยายไปผจญภัยในเมืองใหญ่ให้เจ้าฟังเด้อ มันบ่ได้ม่วนดอก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยายเห็นแล้วมันบ่ลืม ยายครับ ยายเล่าเรื่องที่ยายไปกรุงเทพหลงสะพานลอยกับเจอผี ตรงตลาดสมุนไพรใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยเลยบ่ แสนอยากฟังหลายๆ มันเป็นจั่งซั้นล่ะหลาน ยายไปหาซื้อว่านเพชรหึงโบราณให้แม่เจ้า มันต้องเป็นร้านที่เปิดยามค่ำคืน มีแต่คนแก่เก่าเท่านั้นแหละที่ฮู้ พอไปฮอด โอ้ย กรุงเทพใหญ่คักหลาย เสียงก็ดัง ผู้คนก็หลาย จนเบิ้นใจ ยายเกือบสิเป็นลมอยู่หม้องนั่นละ ยายพยายามหาตามที่เพิ่นบอกนั่นแหละ จนไปพ้อบรรยากาศร้านสมุนไพรเก่าๆมืดๆ พ่อนอนึ่งผู้เฒ่าคนหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ ใบหน้าบ่มีรอยยิ้มเลย คำเตือนลึกลับ พ่อนอนึ่งมองตรงมาที่ยายเรียมเสียงกระซิบที่เย็นเยือก ดวงตาที่ว่างเปล่าของพ่อนอนึ่งเงาดำๆทอดอยู่บนพื้นพ่อนอนึ่ง ยาย ว่านเพชรหึงก็มีอยู่ดอก แต่ยายต้องระวัง เมืองเนี่ยมันบ่ได้มีแต่คน ยามค่ำยามคืน เงาของมันก็ออกมาเดินอยู่นา เมื่อยายเรียมรับของเสร็จ ยายเรียมรีบออกจากร้าน ยายใจบ่ดีเลยหลาน รีบเอาว่าน แล้วก็รีบแล่นออกมา ยายอยากสิกลับบ้านเร็วๆ สิกลับรถทางใดหนอ ยายเห็นสะพานลอยสูงๆ หันนี้น่าจะคือทางออกเนาะ สะพานลอยที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยายกะค่อยๆย่างขึ้นไป ย่างแล้วก็ย่างอีก ขึ้นไปก็บ่ฮอดปลายทางจักเทื่อ ยายเริ่มหอบแล้วล่ะ พอขึ้นมาฮอดกลางสะพาน ยามค่ำคืนนี่มันเงียบกิ๊บจนขนคิงลุก จู่ๆยายก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มย่างนำหลังยายมา มันบ่มีเสียงย่างเลย ยายรีบย่างลงจนสะดุดเกือบตกลงไปข้างล่าง จู่ๆก็มีมือเย็นๆมาจับแขนยายไว้ แล้วพาลงมาฮอดข้างล่าง แบบบ่ได้พูดจาหยังเลย เงาตะคุ่มตะคุ่มหายไปในความมืดทันที ยายเรียมไม่กล้าหันหลังอีกเลย พอฮอดพื้น เงาตะคุ่มนั่นก็หายไปเลย ยายบ่กล้าเหลียวหลัง รีบขึ้นรถเมล์กลับมาบ้าน หลานเอ้ย อย่าสิลืมฮึดเก่าคองเดิมของเฮาเด้อ ใบหน้าของไหมที่สับสน ยายเรียมมองออกไปในความมืด ยายคะ แล้วเงาที่ยายเห็นนั่น มัน มันผีอีหลีล่ะคะ หรือว่าเป็นเทพารักษ์ที่มาสอยยาย ยายเรียมยิ้มอย่างลึกลับ จงเฮ็ดความดี ยามอยู่บ้าน ยามจากบ้าน และความดีนั้นสิเป็นเงาตามโต เพราะสิ่งลี้ลับบางเทื่อกลับมาในรูปของความช่วยเหลือ